สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้พบกับครูอีกแล้วนะครับอาจารย์ภานุพลโสมูลนะครับนักเรียนชั้นม.2 นะยังอยู่กับสังคมศึกษานะในสาระที่3นะครับเศรษฐศาสตร์เนาะวันนี้เราอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับชื่อหน่วยก็คือการพัฒนาการผลิตในท้องถิ่นนะครับตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ สิ่งที่เราจะแลกเปลี่ยนพูดคุยในวันนี้นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับก็จะอยู่ในประเด็นของปัญหาการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่นเริ่มน่าสนใจนะเริ่มใกล้ตัวใช่ไหมเพราะว่าครอบครัวเราก็อยู่ในท้องถิ่นและแน่นอนที่สุดการผลิตสินค้าและบริการเนี่ยก็น่าจะใกล้ชิดกับเรามากเลยนะครับมาตรฐานการเรียนรู้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นมาตรฐานที่ส 3.1 นะครับก็คือเข้าใจและสามารถบริหารจัดการทรัพยากรในการผลิตและการบริโภคนะครับการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่ารวมถึงนะครับเข้าใจหลักการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีดุลยภาพนะครับตัวชี้วัดนะครับก็คือเสนอแนวทางการพัฒนาการผลิตในท้องถิ่นตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองครับเรียนแล้วได้อะไรครับวันนี้เรียนแล้วได้อะไรดูที่จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับวันนี้นะครับนักเรียนก็จะเรียนแล้วนะครับก็จะได้บรรลุวัตถุประสงค์ก็คือ1นะครับระบุปัญหาในการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่นได้นะครับแล้วก็ตามไปด้วยเรื่องของการวิเคราะห์สาเหตุและผลกระทบจากปัญหาในการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่นได้นะครับและเห็นความสำคัญนะครับและประโยชน์ในการศึกษาปัญหาและร่วมเสนอแนวทางแก้ปัญหานะครับที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้นะครับเอาละครับจากที่พูดมาทั้งหมดนะครับก็จะเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับการผลิตในท้องถิ่นของเรานะครับคำถามแรกเลยนะครับเคยสังเกตหรือเปล่าว่ารอบๆตัวเราในท้องถิ่นหรือในชุมชนของเราเนี่ยนะครับ มีการผลิตสินค้าและบริการอะไรบ้างครับ น่าสนใจมากเลยหลักๆเลยใช่ไหมการผลิตเนี่ยก็จะมีอยู่3 part ใช่ไหมครับก็จะเป็นเรื่องของเกษตรอุตสาหกรรมแล้วก็บริการถูกต้องไหมครับการเกษตรเนี่ยก็แล้วแต่ว่าชุมชนเราเนี่ยนะครับเพาะปลูกอะไรนะครับหรือว่าถ้าใครที่อยู่ในชุมชนเมืองก็อาจจะเน้นที่การผลิตไปอยู่ที่เรื่องของอุตสาหกรรมมากขึ้นหน่อยนะครับแล้วก็แน่นอนบริการเนี่ยก็จะมีทุกท้องถิ่นนั่นแหละนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการขนส่งต่างๆนานาก็ค่อนข้างจะมีครบถูกต้องไหมครับมีอะไรบ้างล่ะครับ ปลูกนั่นปลูกข้าวปลูกส้มโอปลูกผลไม้ใช่ไหมฮะเยอะแยะมากมายทีนี้สังเกตเพิ่มอีกนิดนึงสังเกตเพิ่มอีกนิดนึงอันนี้อาจจะแบบลองไปได้ยินจากในตลาดเขาคุยกันก็ได้นะ นักเรียนครับการผลิตสินค้าและบริการดังกล่าวนะครับเกิดผลดีต่อผู้คนนั้นหรือไม่นะครับท้องถิ่นนั้นเกิดผลดีไหมนะครับเพราะอะไร โดยหลักใหญ่ใจความแล้วการผลิตเนี่ยย่อมเกิดผลดีอยู่แล้วจริงไหมครับเพราะอะไรครับมันนำมาซึ่งรายได้ของคนในชุมชนนั้นใช่ไหมครับนำมาซึ่งรายได้นำมาซึ่งเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับพัฒนาท้องถิ่นเป็นภาษีที่มากขึ้นกับท้องถิ่นโอ้ยดูแล้วมันน่าจะดีแต่ในอีกมุมนึงจริงหรือเปล่า ดีอย่างเดียวหรือเปล่าเฮ้ยอาจจะมีข้อเสียด้วยใช่ไหมครับอย่างชุมชนบางชุมชนที่มีโรงงานไปตั้งแล้วก็โรงงานดันขาดความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยก็อาจจะมีปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ถูกไหมครับฉะนั้นอาจจะมีทั้งเรื่องของผลดีผลเสียอันนี้ก็ต้องสังเกตดูแล้วแต่ชุมชนใครชุมชนมันนะครับนักเรียนครับจากที่พูดมาทั้งหมดนะครับ การผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ยนะครับประสบปัญหาหรือไม่เพราะเหตุใดครับ ประสบไหมแน่นอนที่สุดนะครับทุกท้องถิ่นย่อมมีปัญหาที่ต้องเจอถูกต้องไหมครับการมีปัญหาที่ต้องเจอเนี่ยนะครับมันก็คืออะไรก็คือว่าปัญหาที่เราเจอในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยนะครับจากที่เราสรุปมาแล้วเราสังเกตมาเนี่ยนะมันเกิดจาก ปัจจัยต่างๆที่แตกต่างกันจริงไหมเพราะท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็ต้องมีความแตกต่างกันในด้านต่างๆถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับเศรษฐกิจพอเพียงจะเข้าไปตัดสินใจหรือว่าจัดการปัญหาเหล่านั้นได้ยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเนื่องจากว่าปัจจัยของแต่ละท้องถิ่นเนี่ยนะครับมันมีความแตกต่างกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เราก็ต้องมีความรู้พื้นฐานที่ในเรื่องเดียวกันซะก่อนนะครับเอาละครับวันนี้นะครับนักเรียนเดี๋ยวจะให้เวลาสัก10นาทีนะครับนักเรียนไปรวบรวมข้อมูลนะครับที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่นของนักเรียนนะครับมาสัก10นาทีนะครับซึ่งแน่นอนการรวบรวมเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการรวบรวมจากแหล่งการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนของนักเรียนนะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของสื่อความรู้อินเทอร์เน็ตนะครับเว็บไซต์ต่างๆนะครับรวมไปถึงการสอบถามผู้คนสอบถามพ่อแม่ด้วยนะครับ10นาทีนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน เอาละครับเป็นไงบ้างนะครับ10นาทีผ่านไปนะสังเกตไหมว่าเราไปรวบรวมมาแล้วนะครับและครูเชื่อว่านักเรียนได้จดสาระสำคัญต่างๆเอาไว้ด้วยนะเอาไว้ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็แน่นอนที่สุดตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับเอาละเราเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนดีกว่านะครับเราเริ่มต้นด้วยคำถามที่จะทำให้เราฉุกคิดไปพร้อมๆกันก็คือว่า นักเรียนครับส่วนใหญ่แล้วการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่นเนี่ยมักประสบปัญหาในเรื่องใดบ้างครับ อะไรนะ ทำแล้วเหลือเยอะขายไม่ได้ขายไม่ได้บ้างมีไหมครับทำแล้วคุณภาพสู้ชาวบ้านชุมชนอื่นไม่ได้ คุณภาพสู้คนอื่นไม่ได้ทำแล้วเป็นไงฮะอ๋อบรรจุภัณฑ์ไม่สวยงามไม่น่าซื้อมีอะไรอีกครับทำแล้วไม่รู้จะขายใครเพราะไม่มีใครเอาออกจากชุมชนให้ไม่มีการขนส่งโอเคน่าสนใจมากทำแล้วก็ไปต่อไม่ได้เพราะเงินทุนต่ำ โอเค ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือปัญหาที่เราเจอใหญ่ๆในแต่ละชุมชนใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยในการผลิตสินค้าและบริการโดยเฉพาะที่เป็นสินค้าของท้องถิ่นเนี่ยก็จะแตกต่างกับสินค้าที่เป็น ทุนขนาดใหญ่หรืออุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับเนื่องจากความที่อาจจะเรื่องของประสบการณ์หรือความไม่พร้อมในด้านต่างๆนะครับมีเรื่องอะไรบ้างที่มักเจอกันเอาไปดูกันเลยนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับการผลิตสินค้าและบริการนะครับโดยเฉพาะสินค้าและบริการในท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็จะมีหลักๆอยู่ด้วยกันนะครับก็คือ4ตัวแรกนะครับ4ตัวแรกก็จะเป็นเรื่องของการรวมกลุ่ม เพื่อพัฒนาเครือข่าย การรวมกลุ่มนะไม่มีการรวมกลุ่ม2นะครับด้านการจัดการ เดี๋ยวเราเก็บเป็นประเด็นไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกันในแต่ละประเด็นเนาะ3ด้านการตลาดเมื่อกี้มีคนตอบไม่รู้จะขายใครใช่ไหมด้านการตลาดมาละ4ปัญหาการผลิตผลิตแล้วบรรจุภัณฑ์ไม่สวยไม่ได้คุณภาพดีเท่าของยี่ห้ออื่นเนี่ยมาละนะครับ5ล่ะครับก็คือเรื่องแหล่งเงินทุนต่ำโอ้เงินหมุนไม่พอก็เลยขยายโรงงานไม่ได้ เทคโนโลยีก็แน่นอนครับอยู่ในชุมชนนะครับการจะเข้าถึงเทคโนโลยีมันก็ต้องยากลำบากเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดข้อ7นะครับก็คืออาจจะขาดการสนับสนุนจากทางภาครัฐนักเรียนสังเกตไหมครับว่าปัญหามันต้องมีตั้ง7ข้อเนี่ยนะครับโอ้แล้วดูแบบแต่ละอย่างมันแก้ได้จริงหรือเปล่า เราโอ้ดูแล้วนี่มันเหนื่อยมากเลยนะหรือเราจะเลิกทำดีโอ้คงเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าท้องถิ่นชุมชนก็ต้องมีการผลิตใช่ไหมครับเพื่อดูแลเศรษฐกิจกันในชุมชนนะครับเอาละครับมีอีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันนักเรียนครับปัญหาการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่นดังกล่าวเนี่ยนะครับนักเรียนคิดว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับ เกิดจากสาเหตุอะไรครับ อ่ะหลักๆเลยนะนักเรียนอาจจะบอกอะไรนะ ไม่ได้รับการดูแลจากรัฐอันนี้ก็ประเด็นหนึ่งนะครับแต่ต้องเข้าใจรัฐด้วยนะเพราะรัฐเนี่ยนะครับเขาก็อยู่ตรงกลางอยู่ส่วนกลางใช่ไหมประเทศไทยเนี่ยมีชุมชนเยอะเหลือเกินแน่นอนที่สุดบางครั้งเนี่ยนโยบายอะไรบางอย่างเขาก็อาจจะไม่ได้เข้าใจปัญหาในชุมชนเราไงอันนี้ก็ต้อง จะเรียกว่ายังไงก็อาจจะต้องแบบ เรียกร้องหรือว่าอาจจะต้องแบบเสนอข้อมูลให้กับคนในพื้นที่นะครับหรือว่าตัวแทนของเรานะครับไปให้มันสื่อถึงรัฐนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะมีอะไรอีกฮะ อ๋อมีวัตถุดิบแต่ว่าใช้ได้ไม่มากเท่าไหร่ใช่ไหมครับใช้ได้ไม่คุ้มค่าเนาะอันนี้ก็น่าสนใจอันนั้นจะสังเกตไหมครับว่าปัญหาใหญ่ๆของเราเนี่ยนะครับก็จะเกิดจากการขาดความรู้ความสามารถในเรื่องการผลิตนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอน พอความรู้ความสามารถมันน้อยเนี่ยการสนับสนุนเนี่ยมันก็มีน้อยไปด้วยนะครับฉะนั้นก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้นลองไปดูทีละปัญหากันดีกว่านะครับเอาละ ปัญหาที่มันเจอนะครับปัญหาที่เราเจอนะครับก็จะมีอะไรบ้างปัญหาแรกคือขาดการรวมกลุ่มเพื่อพัฒนาเครือข่ายการรวมกลุ่มสำคัญไหมสำคัญนะครับการรวมกลุ่มเนี่ยเราต้องดูดีๆนะครับว่าในสินค้าแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากที่เราจะใช้แค่ของที่มีในชุมชนใช่ไหมบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องพัฒนาร่วมกันระหว่างชุมชนข้างเคียงรวมไปถึงเมื่อเรา ความรู้ความสามารถบางทีมันสามารถที่จะถ่ายทอดกันได้ซึ่งแน่นอนที่สุดถ้าไม่มีการรวมกลุ่มหรือว่าขาดการพัฒนาเครือข่ายเนี่ยนะครับความรู้ต่างๆมันก็ขาดการมีส่วนขาดการแลกเปลี่ยนกันไปกันมาใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันก็จะทำให้การผลิตหรือว่าคุณภาพเนี่ยก็จะ drop ลงนะครับหรือแย่ลงนะครับหรือว่าไม่ดีเท่าที่ควรนะครับฉะนั้นเนี่ยความรู้ที่อยู่ระหว่างกลุ่มเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ประเด็นต่อมาคือการจัดการอันนี้ชัดเจนนะครับก็คือขาดทั้งเรื่องของเงินทุนความรู้แล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าในชุมชนเนี่ยก็จะเป็นผู้ประกอบการที่มาจากภาคเกษตรหรือว่าอาจจะไม่ได้จบโดยตรงหรือว่าไม่ได้เห็นแนวคิดธุรกิจที่แบบเป็นภาพใหญ่นะครับฉะนั้นประสบการณ์ก็ยังน้อยอยู่นะครับอันนี้2ตัวแล้วนะ ปัญหาอื่นล่ะ เรื่องของปัญหาการตลาดนะครับปัญหาการตลาดจะมีอยู่ ประเด็นอยู่สัก3ประเด็นนะครับอันแรกเลยก็คือรูปแบบของผลิตภัณฑ์เนี่ยบรรจุภัณฑ์มันไม่ดึงดูดไงบางทีเราเห็นว่าโอ้ กล้วยทอดชุมชนนี้อร่อยมากเลยแต่เป็นถุงใสๆมีสติกเกอร์เฉยๆติดแล้วว่าโอ้กินแล้วไม่มีความสุขถือกินแล้วมันไม่เท่ใช่ไหมก็อาจจะเป็นไปด้วยนะครับไม่ดึงดูดให้ซื้อหรือ2นะครับกล้วยทอดตัวนั้นเนี่ยโอ้โหอร่อยมากเลยนะผลิตภัณฑ์ทำแล้วแต่ไม่มีอย.ชาวบ้านไม่รู้ว่าอย.คืออะไรต้องขอยังไงอันนี้ก็แย่ละใช่ไหมครับหรืออันที่3นะครับว่าชุมชนเนี่ยไม่รู้ว่าแบบจะเอาไปขายตามห้างการค้าต่างๆไม่รู้วิธีการทำตลาดในนั้นก็จะเป็นปัญหาเรื่องการตลาดละก็คือขาดความรู้นั่นเองนะครับ ปัญหาด้านการผลิตก็จะเป็นเรื่องเครื่องจักรใช่ไหมครับเรื่องทักษะแล้วก็เรื่องคุณภาพที่ไม่สม่ำเสมออะไรก็ตามถ้าเกิดเครื่องจักรไม่ดีแล้วก็ขาดการวางแผนอย่างเป็นระบบอะคุณภาพของสินค้าก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรก็จะมีการไม่สม่ำเสมออะกล้วยบางถุงเค็มไปบางถุงหวานไปบางถุงลืมใส่ผงปรุงเงี้ยโอ้แย่เลยใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สำคัญเนาะและข้อ5นะครับก็คือเรื่องของการขาดแคลนเงินทุนอย่างที่บอกเลยครับว่าเวลาเราจะกู้ยืมเงินเนี่ยนะครับเราจะกู้ยืมเงินเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับเราต้องกู้ขนาดใหญ่ซึ่งการกู้เงินขนาดใหญ่หรือว่าขนาดมากเนี่ยนะครับมันจะต้องมีเรื่องของทรัพย์สินไปค้ำประกันแล้วในชุมชนเราอะบางทีก็จะไม่มีสินทรัพย์ไปค้ำประกันได้มากขนาดนั้นถูกไหมครับถ้าจะไปขอกู้น้อยๆดอกเบี้ยก็แพงอีกดังนั้นเนี่ยการขาดแหล่งเงินกู้นะครับการขาดเรื่องของทักษะบัญชีการเงินนะครับแล้วรวมไปถึงต้นทุนของตัวเองเนี่ยก็คำนวณไม่ถูกอีกฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นปัญหาที่ตามมาด้วยอีก2ปัญหาที่เจอนะครับคือเรื่องอะไรนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของด้านเทคโนโลยีครับ ด้านเทคโนโลยีเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะว่าไม่ใช่ว่าต้องเอาเครื่องใหม่สุดนะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ต้องให้เหมาะสมกับพื้นที่เหมาะสมกับชุมชนใช่ไหมครับซึ่งยังขาดอยู่นะครับอีกทั้งขาดเรื่องอะไรครับบางทีมีเทคโนโลยีมาแต่ว่าเครื่องมันก็ต้องมีคนที่เข้าใจเทคโนโลยีไป ในการจัดการกับเครื่องนั้นถูกต้องไหมครับฉะนั้นเนี่ยมีเครื่องมาการบำรุงรักษาก็ต้องตามมาด้วยทักษะของแรงงานในชุมชนเนี่ยอาจจะขาดความรู้ด้านนี้นะครับมีอะไรอีกครับก็คืออันนี้สำคัญนะครับก็คือการขาดการสนับสนุนจากทางภาครัฐรัฐเนี่ยก็มีหน้าที่ขับเคลื่อนนะครับให้ชุมชนต่างๆเนี่ยสร้างนวัตกรรมได้หรือว่าสร้างผลิตภัณฑ์บริการต่างๆได้นะครับโดยให้การสนับสนุนในหลายๆด้านด้วยกันนะครับอย่างเช่นเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัยนะครับเรื่องของความรู้ในการจัดการนะครับเรื่องของการจัดหาแหล่งเงินทุนนะครับรวมไปถึงเรื่องของการสนับสนุน ในด้านอื่นๆนะครับซึ่งแน่นอนปัญหาที่เจอคืออะไรครับคือกลไกภาครัฐเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับก็มีความยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนในการที่จะขอความช่วยเหลือต่างๆแล้วจนสุดท้ายเรารู้สึกว่างั้นไม่ขอละพอไม่ขอแล้วเราก็กลับไปอยู่ที่ปัญหาเดิมไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนั้นจากที่นักเรียนเห็นนะครับก็จะสังเกตว่าตัวปัญหาเนี่ยก็จะมีสาเหตุหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกันมีทั้งที่จัดการได้เองกับมีทั้งที่ต้องอาศัยคนอื่นมาช่วยเราจัดการใช่ไหมครับ ถามเลยครับว่านักเรียนครับถ้าเกิดนักเรียนอยู่ในชุมชนอยู่ในภาคการผลิตสินค้าและบริการข้างต้นดังกล่าวเนี่ยนะครับนักเรียนจะช่วยแก้ปัญหาอย่างไรครับมีแนวทางอะไรบ้างไหม บางคนบอกก็รัฐบาลโอ้อันนี้ก็รัฐบาลได้จริงฮะรัฐบาลแก้ได้ทุกปัญหาแล้วครับแต่ว่าคำถามคือรัฐบาลเขาก็ต้องดูแลหลายพื้นที่เนาะกว่าจะถึงเราเนี่ยเราจะอยู่รอถึงวันนั้นไหมก็อาจจะลำบากนะบางทีอาจจะต้องแบบดูว่าเราทำอะไรได้ก่อนเนาะหรือว่าชุมชนข้างๆพอจะช่วยเหลือกันได้ไหมอะไรอย่างนี้จริงไหมฮะอันนั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าเฮ้ยมันก็ต้องมีบางปัญหาสิที่เราจัดการเองได้ถูกต้องไหม ไปดูกันเลยครับแนวทางแก้ปัญหานะครับประเด็นแรกเลยอย่างที่บอกดูตัวเองก่อน เอาจัดการตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ รัฐต้องช่วยเราแก้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าบางทีเขาอาจจะมาช้าไม่ทันการไงถ้าจะ มาช้าแล้วบางทีปัญหาเราอาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้ฉะนั้นอะไรที่เราทำได้เองเราทำรอเขาไปก่อนนะครับอย่างเช่นหนึ่งนะครับก็อาจจะศึกษาหาความรู้เนาะสองก็คือพัฒนาตัวเองนะครับศึกษาความรู้แล้วก็ลองคิดลองอะไรเพิ่มหน่อยๆสามก็คือทักษะความจำเป็นอะไรที่จำเป็นแล้วก็ไปฝึกไปอบรมไปสร้างความรู้เพิ่มเติมนะครับ ต่อมานะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกลุ่มครับกลุ่มเนี่ยก็จะมีเรื่องของความร่วมมือแล้วก็เครือข่ายนะครับมีไว้ทำไมมีไว้ร่วมมือกันนะครับเพราะอย่างที่บอกใช่ไหม บางทีความรู้ต่างๆนานาหรือว่าทักษะต่างๆที่จำเป็นเนี่ยเราก็รู้แหละแต่ว่าบางทีกลุ่มข้างๆบ้านเราหรือกลุ่มข้างๆชุมชนเราเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความรู้ที่เขาทำมานานแล้วฉะนั้นการรวมกลุ่มกันการสร้างเครือข่ายกันก็จะแลกเปลี่ยนความรู้นี้โดยอัตโนมัติถูกต้องไหมครับและแน่นอนที่สุดนะครับคนที่สำคัญมากๆก็คือรัฐบาลเนาะก็ต้องสนับสนุนเรื่องของการหาแหล่งเงินทุนให้ไม่ได้ให้เงินนะ หาแหล่งเงินทุนให้ไปกู้ได้หรือว่าไป เอามาผลิตได้นะครับเป็นดอกเบี้ยต่ำก็ได้ช่วยๆกันนะครับแหล่งความรู้หน่วยงานรัฐมีอยู่แล้วนะขยายความรู้ขยายตลาด มีกระทรวงพาณิชย์นะครับหรือว่ามี พาณิชย์จังหวัดอะไรเงี้ยก็หาตลาดเพิ่มเติมให้นะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดเทคโนโลยีนะครับก็จะมีคนที่จะ ขยันนะครับในการสร้างนวัตกรรมเครื่องจักรต่างๆนานานะครับเพื่อจะให้ชุมชนเนี่ยสามารถผลิตได้นั่นเองนะครับฉะนั้นเราสังเกตว่า แนวทางการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันก็มีตั้งแต่เรากลุ่มเรานะครับแล้วก็รัฐบาลช่วยกันด้วยนะครับแก้คนเดียวก็ได้ในระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้ครบทุกปัญหานะครับ นักเรียนครับจากที่พูดมานะครับนักเรียนมองเห็นไหมครับว่าการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากก็คือเศรษฐกิจในชุมชนเนี่ยนะให้มีความมั่นคงยั่งยืนเนี่ยนะครับจะเกิดผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศอย่างไรครับ นักเรียนก็บอกอ๋อจริงด้วยนะถ้าปัญหามันเยอะเราไม่ทำได้ไหมชุมชนเราไม่ทำเลยเอาพอไม่ทำละให้ธุรกิจใหญ่ๆเขาทำไปเราไม่ทำละ ได้ไหม มันก็ไม่ได้จริงไหมครับเพราะอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพลเมืองอะครับคำว่าพลเมืองคือกำลังของประเทศถูกต้องไหมครับฉะนั้นเนี่ยเราล้วนเป็นพลเมืองชุมชนก็เป็นพลเมืองนะครับฉะนั้นชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยนะครับก็ควรจะต้องมีการผลิตสินค้าและบริการเพื่อจะดูแลตัวเองก่อนนะครับแล้วก็พึ่งพาภายนอกให้ได้น้อยที่สุดนะครับพึ่งพาภายนอกให้ได้น้อยที่สุดนะครับก็จะทำให้ชุมชนได้แข็งแรงไปด้วยและแน่นอนที่สุดนะครับตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็จะทำให้ถ้าเกิดชุมชนเนี่ยเหมือนกับเสาเข็มเนาะครอบครัวเหมือนกับเสาเข็มนะครับก็จะเป็นฐานรากให้ประเทศแข็งแรงต่อไปนั่นเองนะครับจากที่พูดมาทั้งหมดนะครับจากที่เรียนตั้งแต่ต้นคลิปถึงตอนนี้นักเรียนเห็นอะไรบ้างครับนักเรียนได้ความรู้เรื่องอะไรบ้าง เศรษฐกิจพอเพียงมาแล้วใช่ไหมครับปัญหามันมีหมดแหละการแก้ปัญหาต้องช่วยกันถูกต้องไหมนะครับปัญหาที่เจอมีเรื่องอะไรบ้างก็จะมีเรื่องของความรู้ที่น้อยเกินไปทักษะที่ไม่มากพอรวมไปถึงการช่วยเหลือจากคนที่ต้องช่วยเหลือเราก็อาจจะมาช้านิดนึงเนาะอันนั้นเนี่ยมันมีหลายเรื่องมากนะครับจากที่สรุปมาทั้งหมดนะครับนักเรียนเอาความรู้ที่เก็บได้นะครับมาทำงานให้ครูชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับงานนี้เราเรียกว่ากิจกรรมชวนคิดนะครับกิจกรรมชวนทำนะกิจกรรมชวนทำนะครับชื่อกิจกรรมว่ามองดูเศรษฐกิจเพื่อหาทางออกมองดูเศรษฐกิจเพื่อหาทางออกครับนักเรียนครับ อย่างที่บอกนะปัญหาบางอย่างเนี่ยมันแก้คนเดียวไม่ได้ฉะนั้นนักเรียนฝึกแก้ปัญหาร่วมกันครับนักเรียนแบ่งกลุ่มครับ อาจารย์อยากแบ่งมากเลยแต่แบ่งไม่ได้อยู่คนละบ้านติดโควิดกันออกจากบ้านไม่ได้ออนไลน์มีครับนี่เราเจอกันเราก็เจอออนไลน์จริงไหมฉะนั้นเนี่ยเราพูดคุยกันสนทนาผ่านกลุ่มมันก็ต้องทำได้ถูกต้องใช่ไหมครับ แบ่งกลุ่มกันครับแล้วก็ ร่วมกันศึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สินค้าหรือ บริการที่อยู่ในท้องถิ่นของเรานะครับมาหนึ่งสักหนึ่งอย่างทีนี้ปัญหามันก็คือว่าพอเรามาหนึ่งอย่างแล้วเราก็ร่วมกันวางแผนสำรวจเกี่ยวกับผู้ผลิตคนนั้นนะครับว่าเขามีกระบวนการอย่างไรและบริการดังกล่าวเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ปัญหาเนี่ยของเขาเนี่ยที่เจอคืออะไร ปัญหาเขาที่เจอคืออะไรและแน่นอนที่สุดพอเรารู้ปัญหาแล้วเราก็ลองใช้ไอเดียของเรานะครับแนวคิดของเราจากกลุ่มเรานะที่ศึกษาร่วมกันเนี่ยนะครับ เสนอแนวทางแก้ปัญหาหน่อยซิเสนอแนวทางแก้ปัญหาหน่อยซิซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับการเสนอแนวทางแก้ปัญหาเนี่ยก็อาจจะต้องสื่อสารออกมาผ่านทางอินโฟกราฟิกโปสเตอร์หรือวิดีโอคลิปนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเอกสารใดๆก็ตามนะครับ ก็เป็นการช่วยผู้ประกอบการนั้นไปและแน่นอนที่สุดนะครับผู้ประกอบการที่เจอปัญหาลักษณะนี้อาจจะไม่ได้มีแค่ที่ชุมชนเรานะอาจจะมีชุมชนอื่นด้วยฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่นักเรียนได้นะครับควรจะเผยแพร่ทางออนไลน์ด้วยเพื่อเป็นไอเดียหรือว่าเป็นจุดประกายให้ความคิดให้กับคนอื่นๆนะครับที่ได้ศึกษาความรู้นะครับและแน่นอนที่สุดนะครับก็ในไอเดียของเราเนี่ยอาจจะมีผู้เชี่ยวชาญท่านอื่นเนี่ยมาให้ความรู้เราเพิ่มเติมได้เป็นการพัฒนาตัวเองนะครับรับข้อคิดเห็นต่างๆมาปรับปรุงตัวเองนะครับเอาละครับนักเรียนจากที่พูดมาทั้งหมดนะครับนักเรียนครับตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้นักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ ปัญหามีหลายข้อใช่ไหมทุกปัญหามีทางออกปัญหาเนี่ย แก้เองก็ได้บางส่วนช่วยกันแก้ก็ได้บางส่วนร่วมกันหลายๆคนแก้ปัญหาก็จะลุล่วงไปได้ด้วยดีถูกต้องใช่ไหมครับความสำคัญของการแก้ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับและปัญหาเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับฉะนั้นหลักเศรษฐกิจพอเพียงก็ดีนะครับหรือว่าแนวคิดเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงก็ดีสามารถช่วยแก้ปัญหาได้และปัญหาเนี่ยถ้าเกิดถูกแก้จากฐานรากก็คือจากแก้จากชุมชนให้มีความเข้มแข็งแล้วนะครับก็จะส่งผลให้กับประเทศเนี่ยเกิดความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะครับในอนาคตนะครับเราก็จะสามารถดำรงอยู่ได้ทนต่อความเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ผลกระทบทางลบที่จะเจอกับเราเนี่ยเราก็จะสามารถแก้ไขมันได้แล้วก็รู้สึกว่าเราจะผ่านไปได้อย่างง่ายดายแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยกันนะครับจากการแก้ปัญหาร่วมกันนั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็การผลิตเนี่ยนะครับก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้โอกาสหน้าเรามาเจอกันอีกในสาระต่อไปนะครับในคลิปต่อไปเรื่องต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ